คนบางคน ปล้นควายทั้งฝูง โยนเศษเนื้อ ให้กับคนใกล้ตัว คนใกล้ชิด เพื่อทำทุกอย่างให้ได้ตัวเองตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุด สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับประเทศชาติ นะครับ ส่วนเขาจะหนีได้หนีไม่ได้ เราผู้ชมก็ชมไป นะครับ แต่ที่แน่ที่ออกไปยังไม่ได้ เพราะยังไม่มีหนังสือเดินทางนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ ก็คงจะเป็น เรื่องของทักษิณนะครับบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทักษิณจะหนีหรือเปล่า นะครับ จึงไปขอศาลแล้วจู่ๆ บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าทักษิณจะหนีจริงๆเนี่ย ทำไมต้องไปขอศาลด้วยจะหนีก็หนีได้เลย
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ปะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครบ้างอยู่ในป่าผมไม่รู้ ฮะ
มีสองมีสองลุงเลยอยู่
ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลาถึงเวลาสงบอย่าไปพูดถึงเขาเลยสงสารเขานะ
เขาเหมือนจะท้าดีเบตท่านด้วย
ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้อง ผม ผมสงสารเขาเขาอายุเยอะแล้วอย่าไปพูดถึงเขาแล้ว นะ ผมก็อายุเยอะแล้วเขาก็อายุเยอะกว่า <laughs> โอเคครับ
พี่น้องแปลกใจไหมครับทำไมนายทักษิณต้องขอเดินทางไปดูไบในช่วงนี้ คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เนี่ย แปลกใจไหม แต่ก่อนที่ผมจะคุยให้ฟัง พวกเราคงจะต้องชื่นชมให้กำลังใจศาลท่านนะ ในคำสั่งศาลที่ไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ เพราะเขายังติดคดีที่ได้รับการประกันตัวคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ความจริงหลายคนอาจจะลืม นายทักษิณยังมีอีกหนึ่งคดีที่ยังไม่จบนะ เขาคือนักโทษที่ได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ ซึ่งคดีจะจบวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ ถึงจะได้รับใบบริสุทธิ์หรือได้รับใบปล่อยตัว เท่ากับว่าช่วงนี้เขายังคือนักโทษนะ ลำพังการเดินทางไปต่างจังหวัดยังต้องขออนุญาตกรมบังคับคดี ดังนั้นการเป็นนักโทษไม่สมควรที่ได้เดินทางออกนอกประเทศเฉพาะคดีนี้ด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะ เรามาคิดวิเคราะห์ เรามาตั้งข้อสงสัยกันว่าทำไมนายทักษิณต้องไปดูไบ ผมสงสัยนะว่าเขาไปตั้งหลักที่ดูไบหรือไม่ เนื่องจากว่าจากนี้ไปจะมีคดีใหญ่อยู่สองคดี เจ็ดสิงหาคม คดียุบพรรคก้าวไกล สิบสี่ สิงหาคม คดีชี้ชะตานายกเศรษฐา หรือว่านายทักษิณเริ่มระแคะระคาย หรือนายทักษิณเริ่มไม่มั่นใจต่อสถานการณ์ขั้วอำนาจต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เพราะอย่าลืมว่านายทักษิณเป็นคนทำอะไรเขาจะต้องทำให้แน่เลยว่าเขามั่นใจแน่ ยกตัวอย่างเช่น การที่เขาจะกลับมาเมืองไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก ที่ผ่านมา เขาต้องมั่นใจว่าเศรษฐาได้เป็นนายกในวันนั้น และมั่นใจว่าเพื่อไทยได้มีอำนาจในรัฐบาล แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปคือ เจ็ด และ สิบสี่ สิงหาคม เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่มั่นใจ มีความเสี่ยงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสมการทางการเมือง เมื่อมีความเสี่ยงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสมการทางการเมือง ความเสี่ยงที่ความลับชั้น สิบสี่ จะถูกทลาย ก็มีความเสี่ยงที่เกิดขึ้น จึงไปตั้งหลักที่ดูไบ ให้แน่ใจก่อนว่าอะไรจะเป็นยังไง ทิศทางจะเป็นแบบไหน และเขาจะได้วางแผนในการเดินเกมการเมืองต่อ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนสมการขึ้นมาจริงๆ อาจจะไม่ได้กลับก็ได้ นี่คือข้อสงสัยที่เรามีสิทธิ์ที่จะคิดวิเคราะห์
เรื่องนี้คนทั้งหลายไม่เชื่อหรอกว่าคุณทักษิณจะไปพบนักธุรกิจต่างประเทศ เพราะสามารถติดต่อกันยังไงก็ได้และเชิญมาเมืองไทยก็ได้ต้อนรับกับสู้ได้ดีกว่าเยอะ และโรคภัยที่จะไปรักษาต่างประเทศอย่างที่ผมว่านี่นะครับ โรคนี้คนไทยเมืองไทยรักษาได้ดีกว่าเยอะและไม่มีใครในตะวันออกกลางที่จะ มีแต่คนตะวันออกกลางมารักษาในเมืองไทยไม่มีคนไทยไปรักษาที่ตะวันออกกลางหรอกเพราะเหตุผลที่ศาลไม่อนุญาตเนี่ยจึงชอบ จึงเปี่ยมด้วยเหตุผลนะครับแต่ทำไมคุณทักษิณจึงไปยื่นคำร้องนะครับก็เพราะว่าเดือนสิงหาคมเราดูสิครับว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตั้งหลายเรื่อง และบางเรื่องเนี่ยก็ไว้ใจวางใจไม่ได้อาจจะเกิดปัญหาลุกฮือขึ้นมาก็ได้นะครับ
แสดงว่าคุณทักษิณเนี่ยกำลังกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น คุณทักษิณนี่ไม่ใช่คนโง่นะครับเป็นนกรู้นะครับเป็นนกรู้ทางการเมืองนะครับรู้สัญญาณสัญญาณทางการเมืองเนี่ย มันจะส่ง ส่งสัญญาณมา มันจะส่งสัญญาณมาแบบเบาๆ ก่อนนะฮะคุณทักษิณเนี่ยก็จะ อาจะรู้ว่าสัญญาณเนี้ย มันเป็นบวกกับตัวเองหรือเป็นลบกับตัวเองนะครับ พอมีสองสัญญาณจากสองบุคคลสำคัญนะครับ ผ่านเข้ามา ปิ้ง ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับ คุณทักษิณก็สั่งทนายความไปยื่นศาลทันทีนะครับในการที่จะขอไปรักษาตัวที่ดูไบนะครับ คุณเศรษฐาจะอยู่ จะอยู่ก็มีม็อบลงถนนนะครับจะไม่ใช่มีม็อบเสื้อส้มอย่างเดียวนะฮะจะมีม็อบคปท.ม็อบคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ม็อบกปปส.ม็อบพันธมิตรม็อบนปช.มาผสมลงกันแล้วก็ม็อบคนตกงานเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเองก็ไม่ไม่อยากอยู่ในห้วงแบบนี้นะฮะ อยากไปรักษาตัวเย็บปอดแหกที่ดูไบก็ไปไม่ได้นะครับแล้วถ้าม็อบมันผสมลงกันหมดทุกม็อบแล้วปรากฏว่ามันมันเอาไม่อยู่ พอมันเอาไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นครับ ทหารก็ต้องเข้ามาจัดการถูกไหมครับ เมื่อทหารเข้ามาจัดการ นะครับแสดงว่าคุณทักษิณแกคุยกับคุณธนาธรไม่รู้เรื่องละนะครับ เมื่อทหารเข้ามาจัดการนั่นหมายความว่าคุณทักษิณก็กูก็ขอขอไปอยู่ที่สงบสงบก่อนไปรักษาตัวที่ดูไบก่อนแต่ปรากฏว่า ประเด็นสำคัญคือมันออกไม่ได้นะครับ เมื่อมันช่องทางปกติในการขออนุญาตเนี่ยมันบินไม่ได้นะครับ ก็ช่องทางที่สองก็ช่องทางธรรมชาติช่องทางเรือก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคุณทักษิณคุณทักษิณเนี่ยอยากออกนอกประเทศอย่างมาก นะครับแต่ขอในระบบราชการก่อนนะครับขอในระบบราชการก่อนคือไม่อยากต้องเดินไปอ่ะมันลำบากนะครับ ไปอยู่ในตู้เย็นไปอยู่ใน รถขนผลไม้เขาก็ไม่อยากไปเขาอยากไปแบบเท่ๆ ไปด้วยเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วศาลอนุญาตอย่างเงี้ยมันมันมันโอเคกว่านะครับแล้วมันปลอดภัยนะฮะมันปลอดภัย ดังนั้นเนี่ย สัญญาณตรงจุดเนี้ย ทำให้ คุณทักษิณเนี่ยแกมันนกรู้อ่ะมันนกรู้อ่ะแกนกรู้
จากกรณีที่ทักษิณนั้นได้ ไปยื่น นะครับต่อศาลอาญา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก่อนงานพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งวัน นะครับจากนั้นศาลก็นัดไต่สวนในวันที่ สามสิบ และเวลา สิบสามนาฬิกา นะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด ศาลอาญาก็ปฏิเสธนะครับที่จะไม่ให้ทักษิณ เดินทางออกจากประเทศไทย โดยอ้าง เหตุ ว่าป่วย นะฮะ ทั้งโรคหัวใจทั้งเส้นเลือด นะครับ แล้วก็ ทั้งเส้นเอ็นเกิดเปื่อยยุ่ยขึ้นมาอย่างกระทันหันเนี่ยต้องไปรักษาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จะไปยาวเลยนะประมาณครึ่งเดือน จะกลับมาก่อนวันที่ สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเป็นวันที่ศาลนัด นะครับแล้วอ้างว่าจะไปเจอ นักธุรกิจนักธุรกิจส่วนตัวจำนวนมากที่มีความจำเป็นจะต้องไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอย่างกระทันหัน หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเขาต้องการที่จะหนีหรือเปล่า แต่ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าไม่หนี ถ้าเขาจะหนีจริง นะฮะ ทำไมเขาไม่หนีไปเลย นะฮะทำไมจะต้องมาเอา ในส่วนของการขออนุญาตศาลด้วยมันเกิดอะไรขึ้น ผมถูกตั้งคำถามนี้มาปุ๊บเนี่ย คลิปที่แล้วผมอาจจะลืมเล่า นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทักษิณป่วยจริงไหม ต้องเรียนถามหุ้นส่วนก่อนหุ้นส่วนคิดว่าเขาป่วยจริงไหม นะครับครั้งสุดท้ายที่ปรากฏตัว ก็ไปตีกอล์ฟ นะที่เขาใหญ่ กับอนุทินชาญวีรกุล นะฮะกับเจ้าพ่อพลังงานและบรรดามหาเศรษฐีต่างๆอย่างมีความสุขเปรมปรี นะครับเขาก็เดินเหินได้ตามปกติ จากการพบเห็นของสื่อมวลชน และการให้สัมภาษณ์ ศาลให้เหตุผลว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปรักษาอย่างต่างประเทศ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทักษิณก็มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองอยู่แล้วในตระกูลของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปเดินทางไปต่างประเทศหรอก แล้วก็ธุรกิจนะศาลก็ บอกว่าก็ไม่มีความจำเป็นเพียงพอ ก็ไม่ได้ไป คำถามที่สำคัญเลย มันเกิดอะไรขึ้น นะเกิดอะไรขึ้นก็คือคนสองคนเนี่ย ที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนทักษิณมาโดยตลอด มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น นะและผมเชื่อว่าเขาได้รับสัญญาณนั้นมาอย่างแรง ก่อนงานพระราชสมพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับจากสัญญาณที่แรงซึ่งผมบอกมาตลอดนะ บางคนโอ้ยมีการดิวกันเกิดขึ้นพูดกันดิวดิวดิวทุกวัน ผมบอกไม่มี ยืนยันไม่มี และพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยไปดิวกับทักษิณและไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปดิว คุณส่วนเห็นหรือยังฮะ สัญญาณจะออกนอกประเทศก่อนหน้านั้นก็ให้สัมภาษณ์โอ้โหมีความสุขวันเกิดก็มีความสุขจริงๆเลย ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนตลอดระยะเวลา สิบเจ็ดปี จู่ๆก็จะไปละ สาเหตุหลักๆคือหนึ่งเรื่องของคนที่สนับสนุนสองท่านเนี่ย ไม่สามารถสนับสนุนได้ละ สะท้อนให้เห็นว่าดีลไม่มีจริง นะครับอย่างที่ผมเรียนมาตลอดนะ สามเอ่อสองประเด็นที่สองก็คือว่าการให้ประกันตัวทักษิณเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในคดีมาตราหนึ่งสอง ที่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เมื่อเดือนพฤษภาคมได้รับการประกันตัวเนี่ยนะครับ เงื่อนไขของศาลน่าสนใจนะและผมว่าเป็นคนเดียวในประเทศไทยด้วยซ้ำไป ที่ ศาลห้ามออกนอกประเทศ แต่ศาลมีเงื่อนไขพิเศษนะ นอกจากการห้ามออกนอกประเทศแล้ว สั่งให้ยึดพาสปอร์ตทุกเล่มของทักษิณทั้งหมด ซึ่งกรณีลักษณะเช่นนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นและไม่ค่อยเป็นข่าวอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เป็นข่าวผมไม่เคยได้ยิน นะครับ กลุ่มม็อบต่างๆ ที่เคลื่อนไหว ศาลก็จะมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศแต่ทักษิณเนี่ยพิเศษ พาสปอร์ตทักษิณก็เรารู้อยู่มี สามสี่ เล่มแต่ละประเทศ ศาลขอยึดทั้งหมด เพราะการจะเดินทาง จากประเทศไทยข้ามไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย มันต้องใช้หนังสือเดินทาง นะครับ หนีไปไม่ได้ จะบินตรงหนีไปแบบ <laughs> ไปช่องทางธรรมชาติมันไปไม่ได้ นั่นก็คงจะเป็นส่วนสำคัญ ที่ เขาจำเป็นจะต้องใช้หนังสือเดินทางซึ่งต้องไปขอที่ศาล นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง สองเขาอาจจะโยนทีมถามทางในเวลาเดียวกันด้วยนะ ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขากำลังโดนอะไรอยู่ นะครับเขากำลังโดนอะไรอยู่เขาโดนขังอยู่หรือเปล่าอยู่ในประเทศไทยเขาไม่สามารถออกนอกประเทศไทยไปได้เขาบอกเคยพูดไว้ว่าเขาจะไม่ออกจากประเทศไทยอีกต่อไปแล้ววันนี้สิ่งที่เราเห็นอีกในประการที่สามคือทักษิณยังมีความพยายามจะออกจากประเทศไทยอยู่ เชื่ออะไรไม่ได้ นะครับ เรื่องมันจบแค่นี้หรือยังสังเกตไหมฮะคดีเศรษฐาทวีสินวันที่สิบสี่สิงหาคมทักษิณสิบห้าสิงหาคมไล่ไอ้สิบเก้าสิงหาคมไล่ๆกันเลย คดี ก้าวไกลวันที่เจ็ดสิงหาคม สิ่งเหล่านี้จับตามองให้ดีนะครับ นะผมว่าสถานการณ์ไม่ปกติ สัญญาณมันแรง ทักษิณออกนอกประเทศไม่ได้ นะครับเพราะที่ผ่านมา คนที่ให้การสนับสนุนทักษิณตอนนี้ถูกอีเจกไปเรียบร้อยแล้วจะอีเจกในรูปแบบไหนอย่างไร ผมขออนุญาตไม่เล่าแล้วกัน แต่แต่สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นสิ่งที่ใครๆก็บอกไม่ได้ นะครับมันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมพอจะทราบอยู่บ้างว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่ความลับไม่มีในโลกหรอก สุดท้ายความจริงก็จะปรากฏ เพราะ คนบางคน ปล้นควายทั้งฝูงโยนเศษเนื้อ ให้กับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด เพื่อทำทุกอย่างให้ได้ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุด สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายสำหรับประเทศชาติ นะครับส่วนเขาจะหนีได้หนีไม่ได้ เราผู้ชมก็ชมไป นะครับแต่ที่แน่ที่ออกไปยังไม่ได้เพราะยังไม่มีหนังสือเดินทางนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ร้อยดวงใจผูกพัน ล้านดวงจิตอาสา เป็นพลังศรัทธา คนที่กล้าทำดี ทำดีด้วยหัวใจ ทำเพื่อแผ่นดินนี้ ทำด้วยใจภักดี ทำหน้าที่คนไทย มารวมพลังร่วมเป็นจิตอาสา คนดีต้องกล้า อย่านิ่งดูได้ มารวมพลัง ร่วมเป็นสายใย ทำดีด้วยใจ ด้วยใจใฝ่ดี มาเถิดมาพวกเรา ร่วมเป็นจิตอาสา มาเถิดพวกเรามา เริ่มที่สามัคคี มาเถิดไทยทั้งพ้องภายใต้พระบารมี เราทุกคนคือน้องพี่ร่วมทำความดีด้วยหัวใจ มารวมพลังร่วมเป็นจิตอาสา คนดีต้องกล้า อย่านิ่งดูได้ มารวมพลัง ร่วมเป็นสายใย ทำดีด้วยใจ ด้วยใจใฝ่ดี มาเถิดมาพวกเรา ร่วมเป็นจิตอาสา มาเถิดพวกเรามา เริ่มที่สามัคคี มาเถิดไทยทั้งพ้องภายใต้พระบารมี เราทุกคนคือน้องพี่ร่วมทำความดีด้วยหัวใจ